คุณเคยเป็นไหมครับ ตอนเด็กๆเนี่ยเราแคร์ไปซะทุกอย่างเลยนะครับ ขนาดสุนัขหรือว่าแมวแถวบ้านเนี่ย ถ้าวันไหนที่มันไม่มาคลอเคลียเราไม่มาเล่นกับเราเนี่ยเรายังรู้สึกคิดมากเลยนะครับ แต่พอเราโตขึ้นเนี่ยเราก็ค้นพบว่าจริงๆแล้วสิ่งต่างๆรอบข้างเนี่ยไม่ได้สนใจเราเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเรานะครับ หรือว่า ป้าข้างบ้านก็ตาม แต่เราก็ยังคิดว่าอีกสิ่งหนึ่งซึ่งแคร์เราก็คือพระเจ้าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แต่วันนี้มีหนังสือหนึ่งเล่มครับที่จะทำลายความเชื่อตรงนี้ไปอีกว่าแม้แต่โลกจักรวาลหรือแม้แต่พระเจ้าเองเนี่ยก็ไม่ได้แคร์เรา ซึ่งวันนี้นะครับผมขอเอาความเชื่อหนึ่งซึ่งมันได้เปลี่ยนชีวิตผมไปเลยเช่นกันนะครับ จากหนังสือที่เรียกว่า Mind Magic ของ Dr.เจมส์นะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยา หนังสือเล่มนี้นะครับมีชื่อแปลภาษาไทยว่าจิตดลบันดาล ฟังฟังดูเนี่ยมันไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับประสาทวิทยาได้นะครับ แต่จริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกันอย่างมีความน่าสนใจ โดยหลังจากที่เราเปิดหนังสือเล่มนี้เข้าไปหน้าแรกนะครับ ได้จั่วหัวได้รุนแรงแล้วก็ตรงใจผู้คนมาก จักรวาลไม่เคยแคร์อะไรคุณเลยนะครับ เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลไม่สนใจคุณ คุณเป็นคนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะสนใจตัวคุณเอง แล้วถามว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ มันมาเกี่ยวข้องไงกับระบบประสาทวิทยาหรือ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ของเราในปัจจุบัน คือ Dr.เจมส์เดแกมองว่าเรื่องของจิตเนี่ยเป็นเรื่องของการนึกคิดหรือการมีจินตนาการบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งไกลออกไปมากๆ โดยตัวของสมองเราเนี่ยนะครับจะเป็นตัวสอดรับความเชื่อหรือความคิดเหล่านี้ แล้วสมองเนี่ยสามารถที่จะทำการเปลี่ยนแปลงได้ทุกๆวัยทุกๆช่วง ไม่ว่าคุณจะอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ มีเรื่องเล่านะครับจาก มีเรื่องเล่านะครับจากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังรูปหนึ่งหลวงพ่อวิริยัง ท่านเริ่มเรียนภาษาอังกฤษครั้งแรกนะครับตอนอายุ เจ็ดสิบ พรรษา แล้วก็เรียนได้ดีมากจนกระทั่งท่านสามารถที่จะสอนนะครับความรู้ธรรมะให้กับชาวต่างชาติได้ ฉะนั้นนะครับใครที่มาฟังคลิปของผมแล้วอายุมากเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพราะสมองของเรานั้นสามารถพัฒนาแล้วเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ซึ่งอย่างที่บอกครับสิ่งสำคัญก็คือจิตหรือความนึกคิดของเรา โดยจิตหรือความนึกคิดของเรานี้นะครับ มันไม่สามารถที่จะนึกคิดธรรมดาแล้วชีวิตเปลี่ยนได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับสภาวะของสมาธิด้วย โดยถ้าเป็นหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นหลาย stage ใช่ไหมครับ อย่างเป็นอัลฟา เป็นแกมมา เป็นเบต้า แต่ถ้าใครหลายๆคนเคยฝึกสมาธินะครับ หรือถ้าไม่เคยฝึกเนี่ยผมแนะนำว่าลองไปฝึกดูนะ คุณจะพบว่า ถ้าคุณฝึกสมาธิคุณจะรู้เลยนะครับว่าระดับจิตของคุณเนี่ยหรือระดับความนิ่งคุณเนี่ยมันเปลี่ยนไปหรือมันมีระดับที่แตกต่างกันแม้ว่าตาเนี่ยจะไม่สามารถมองเห็นได้ แล้วสิ่งเหล่านั้นนะครับจะไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะความคิดของคุณแต่มันจะเปลี่ยนเข้าไปถึงภายใน ซึ่งผมเองนะครับได้ลองนำเทคนิคเหล่านี้มาใช้กับชีวิตประจำวันตัวเอง โดยก่อนที่ผมเนี่ยจะได้มีโอกาสเข้ามาทำงานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับที่ปรึกษากฎหมายหรือบรรดานักการเมืองเนี่ย ตอนนั้นผมยังไม่ได้จบกฎหมายเลย หรือไม่รู้จักใครด้วยซ้ำนะครับ ตอนนั้นผมตัวคนเดียวเลย แต่สิ่งที่มันทำให้ผมเริ่มมาสนใจด้านนี้ เพราะผมคิดก่อนนะครับว่าผมเพราะผมอยากจะทำอาชีพอะไรก็ได้ ในขณะที่เราเริ่มมีอายุแล้วเนี่ย แต่มันยังสามารถเติบโตได้เรื่อยๆ ตอนนั้นผมก็ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งเกี่ยวกับการเป็นนักกฎหมายครับ แล้วนั่นก็เป็นจุดที่ทำให้ผมก้าวเดินเข้าไปเรียนกฎหมาย ผมทำสมาธิพร้อมทำนึกอยู่ตลอดเวลาครับ ว่าขอให้วันหนึ่งเนี่ยมีโอกาสที่มีใครเนี่ยชักชวนผมไปทำงานในสายงานด้านกฎหมาย ผมทำแบบนี้อยู่ปีกว่าๆ จนกระทั่งวันหนึ่งอยู่ๆผมก็มารู้จักคนคนหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นพี่ที่เคยรู้จักกัน เขาก็ดึงผมเข้าไปช่วยงานกฎหมายของนักการเมืองท่านหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นผมก็มารู้จักรุ่นน้องคนอื่น ได้เข้าไปมีโอกาสเป็นเสมียนทนาย เป็นผู้ช่วยทนาย แล้วปัจจุบันนี้ผมก็กำลังใกล้จบทนายพร้อมกับมีสำนักงานที่ผมพร้อมจะเข้าไปทำงานร่วมกับเขาได้ ก็ต้องขอบคุณหนังสือเล่มนี้มากๆเลยนะครับ แล้วใครนะครับที่อาจจะอายุเกิน สามสิบ ละ แต่อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ผมขอบอกเลยว่าอย่าท้อนะครับ โอกาสนั้นมันมีเสมอนะครับ ขอให้คุณปรับจิตปรับความรู้สึกฝึกสมาธิให้ดีขึ้น ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ